นี่พวกเราเป็นใคร ที่นี่ที่ไหน ทำไมเหลือแค่พวกเรา4 คน Cheers
Cheers.
ความสุข มันก็เหมือนกับลม พัดมาเพียงแค่ชั่ววูบ แล้วก็หายไปชั่วกาล
เจ้าคารมเหลือเกินพ่อหนุ่มนักกวีเอก
บางความรู้สึกมันก็พูดหรืออธิบายออกมาไม่ได้ กูอยากให้พวกเราทุกคนเข้มแข็ง สามัคคีกัน ช่วยเหลือกันและกัน
มึงลองดูสายตาที่สองคนนั้นมองกันสิ มันดูห่วงใยใส่ใจเป็นพิเศษ ต่างจากมึง ให้ความหวังคนอื่น แย่จริงๆเลยอะ โก้กับมาดุก เราจูบกัน ที่มันสองคนเป็นแบบเนี้ย ก็เป็นเพราะมึงนั่นแหละ ไอรอน ที่มึงทำดีกับทุกคน จริงๆแล้วมึงรู้สึกไงกันแน่ มึงแกล้งทำหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมึงไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลย